สบายดีพี่น้อง สบายดีพ้อกันตอนเช้าพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนเช้าล้างขวดนมให้ลูก เพราะว่าน้องน้ำนั่นไปหาดอกกระเจียวไปหาเห็ด น้ำก็นอนอยู่อยู่ในอู่พี่น้อง ล้างขวดนมให้ลูก บรรยากาศยามเช้า บ่เช้าปานใดก็เริ่ม หกโมงเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาตอบคำถาม เอฟ ซี ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งใหม่แล้ว เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ บางคนเพิ่นก็อาจสิเข้าใจว่าเป็นลูกเราแท้ๆนะเด็กน้อยสองคนนะ เพิ่นอาจสิเข้าใจว่าเป็นลูกแท้ๆลูกคือโตไวแท้เพิ่นว่านะ <coughs> แต่ว่าคลิปนี้สิมาตอบคำถามเนาะ แล้วก็เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ถามว่าเป็นลูกของไผนะ เด็กน้อย สองคนน่ะน้องเนยกับน้องณัชชานะเป็นลูกของไผ เพราะว่าเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นยังบ่ทันรู้เรื่องราวหั้นนะ ก็คลิปนี้ก็สิมาตอบสิมาเว้าให้สู่ฟังเนาะ มันเป็นเรื่องราวมันเป็นแนวใดกันแน่ ที่แบบว่า อยู่ๆก็เด็กน้อยมาอยู่นำสองคน อยู่นำสองคน เพิ่นก็เลยถามว่าพ่อแม่ พ่อแม่ไปไส พ่อไปไสแม่ไปไสคือบ่เห็น คือมาอยู่นำบ่าวดาวหั้นนะ เพราะว่า ก็ต้องข้องใจอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ดีๆ เด็กน้อยเขามาเห็นแหละเด็กน้อยคือมาอยู่นำสองคนนี่เป็นน้องบ่าวดาวบ่เป็นหลานบ่เป็น เป็นญาติบ่หั้นนะเพิ่นถาม เฮาก็เพิ่นถามเฮาก็สิตอบให้ฟังเนาะสิเว้า สิเว้าสู่ฟังหั้นแหละอืม แต่ก่อนน้องณัชชานี่ สิบ่ได้อยู่ในสิบ่ได้อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านนี่บ่ได้อยู่อยู่ฝั่งไทย อยู่ฝั่งไทยพู้นแหละอยู่แถว อยู่โคราชพู้นแหละเลี้ยงงัวกับแม่ ก็เลี้ยงงัวกับแม่กับพ่อหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิไปใหญ่อยู่ฝั่งไทยพู้นเดะ มาแรกๆเพิ่นเว้าไทยเห็นบ่ เว้าไทยเดี๋ยวนี้เว้าไทยผสมลาวแล้วเดี๋ยวนี้นะ คือ ไปใหญ่อยู่ฝั่งไทย เจเนยมาเลย ไปใหญ่อยู่ฝั่งไทยเลยก็ได้ยังได้น้ำมันมาใส่รถจักรบ่ บัดนี้ครอบครัวเพิ่นน่ะหย่าห่างกัน พ่อกับแม่น่ะหย่าหย่าห่างแยกทางกัน บัดนี้แหละก็เลยเพิ่นตัดสินใจขึ้นมา
ไปที่ป่าลุงและเย็น
ขึ้นมาอันอยู่บ้านบัดนี้ ขึ้นมาอยู่บ้าน ก็คือน้องณัชชาเว้าเป็นหลานของน้องหลีดหรือว่าเป็นลูกเอื้อยน้องหลีด เป็นลูกพี่สาวน้องหลีดพี่สาวคนโต คนใหญ่หั้นแหละ ลูกพ่อใหญ่อ๋อยนะเข้าใจบ่พี่น้องลูกพ่อใหญ่อ๋อยคนคนโตนะ ขึ้นมาอยู่บ้านแล้วมัน ขึ้นมาอยู่บ้านแล้วก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ พอตอน ตอนขึ้นมาใหม่ๆก็ยังฮักยังแพงยัง ยังดูแลเอาใจใส่ลูกอยู่แต่ว่า พอขึ้นมาอยู่บ้านแหละ ติดยาบัดนี้พี่น้องติดยาแล้วก็เลยปะ ชีวิตนะบ่ได้ต่างกันจากน้องเนยดอกอันเดียวกันกับน้องเนยแหละ ชีวิตเดียวกันกับน้องเนยให้ <laughs> เถียงกันอยู่คู่มื้อ <laughs> ชีวิตชีวิตคือกันนะเถียงกันอยู่คู่มื้อ เฮ้ยเจ๊เนย น่าทราบไม่ใช่เหรอ
เที่ยง
อืมอืมอืม
มาเบิ่งกันเด้อ
เป็นหยัง
โทษจับพอได้ไป
เถียงกันอยู่คู่มื้อชีวิตอันเดียวกันพี่น้องเอ้ย บ่มีพ่อ พ่อก็มีแต่ว่าพ่อแยกทางกับแม่มาอยู่นำแม่ แม่พัดบ่ค่อยสนใจบัดนี้ บ่ค่อยสนใจบ่ค่อยเอาใจใส่เกี่ยวกับการนุ่งการอยู่การกินก็หาคือหาคือว่าหั้นแหละ เฮาก็ รู้ตนจักสิเฮ็ดให้ใดให้เด็กน้อย ก็เลยเอามาอยู่นำเลี้ยงกินนำกันมีหยังก็กินนำกันหา หาช่วยกัน เฮ็ดออกก็ไปหา เนาะเนย <laughs> ก็คือก็เลี้ยงน้องเนยแหละพี่น้องเอ้ย หา มีหยังก็หากินมีบ่มีก็ซื้อ สู่กิน
ไอ้บ่มีกะบ่มีก็ไปหาแล้ววะ
โอ้ยมันบ่มีมันอยู่มีอยู่ป่าก็บ่มีมันแห้งสิไปหาได้นะ ลิโตนเด็กน้อยแหละลิโตนพี่น้อง บางคนสิว่า
แต่ยังน่านะคะยังบ่ทันละรู้จักกับจะ
รู้จักกันแหละมัดผมแจ๊กๆไปสิรู้จัก
ถามกับว่าปากละ
ลิโตน แต่ว่าบางคนเพิ่นว่ามองไปมุมหนึ่งที่แบบว่าเลี้ยงเด็กเพื่อผลประโยชน์ ผลประโยชน์อิหยังเราก็อยากถามผลประโยชน์ เลี้ยงเพื่อความ
จักโมงแหละ
สงสาร หึ
โมงละ
จักโมงวะ เบิ่งก่อนเจ็ดโมงสิบห้า เบิ่งน้องดูไปเบิ่งน้องดูน้องตื่นหรือยัง ส่องน้องดูฮะ เลี้ยงเพื่อความสงสารพี่น้องเอ้ยจัก คันปะก็จักเขาสิกินหยังอยู่หยังน้องเนยนี่ไข่ได้เพราะว่าน้องเนยนี่มียาย มียายอัน ที่คอยเบิ่ง แบบว่าลงคันลงไว้ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินหั้นนะ แต่ว่า น้องณัชชานี่ บ่มีเลยเด้ ก็คือถ้าลงไปนี่ บ่มีก็คือได้อดถ้าพ่อใหญ่อ้อยบ่เฮ็ดก็คือได้อดอดเลย อดเลย มาบางมื้อเขาถามกินข้าวแล้วบ่ส่วนหลายก็มากินนำน้องเนยนี่แหละ ได้กินแต่อยู่เถียงน้องเนย เพราะว่าอยู่เถียงนาหั่นพ่อใหญ่อ้อยน่ะเขาบ่สนใจเลยแหละ เขาบ่สนใจกับการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือ ปล่อยปละละเลยนะลูกเต้าสิกินหยังก็บ่สนใจแล้ว นั่นแหละจึงเลี้ยงไว้พี่น้องเอ้ยเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้นั่นแหละ ขนาด อันนั้นก็ยังเลี้ยงเนาะเป็ดไก่หมูหมาเราก็ยังเลี้ยงคนแท้ๆก็เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ก็พอได้ซอยเวียกเบาๆนั่นแหละ หาอยู่หากินพอได้พอได้หมู่พอได้หมู่ไป หาอยู่หากินหาเฮ็ดหาขุดจิหล่อจินาย นี่แหละ มันก็ได้หมู่ปากหมู่เว้ามันก็ม่วนไปอีกแบบนึงพี่น้อง กากับอย่างหนึ่งเราก็ อดสงสารบ่ได้ อดสงสารบ่ได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงเลี้ยงให้เขาใหญ่แล้วก็ คันเขาอยู่นำจนใหญ่หั้นนะก็ตามแต่เขา ตามแต่เขาสองคนหั้นแหละ น้องเนยน้องณัชชา ก็คือถ้าอยู่นำเราเราก็เลี้ยง ให้อยู่ให้กินเมียงก็กินนำกัน พาไปหานั่นหานี่เนาะ ก็ตามบ้านนอกบ้านนาเรานี่แหละสิไปให้คือในเมืองมันก็บ่คือดอก อยู่ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเราพี่น้องเอ้ย คือที่เห็นหั้นแหละ คันมีก็ได้กินคันบ่มีก็ ไปหาคือฝนตกใหม่นั่นนี่เราก็สิมีแนวไปหาอยู่มันสิ สิมีแมงขนูนมีแมงขนูนมี หลายอย่างแหละพืชเนาะพืชที่กำลังเกิดเป็นหน่อไม้เป็นหยังหั้นแหละ ที่เกิด แต่ก่อนก็เลี้ยงแต่น้องเนยคนเดียว น้องหลีดก็ออกมาแต่วันอาทิตย์ แต่วันเช้าวันอาทิตย์ แต่ว่าน้องหลีดก็พอโตมานางก็มีสังคม สังคมห้องนางนางก็บ่ค่อยออกมาปานใดแล้ว นางก็บ่ค่อยออกมาเลยก็เหลือแต่น้องเนยกับน้องณัชชาและอยู่เถียงนา ขาดบ่ได้และคุมื้อ อยู่นี่ประจำ เพราะว่าลงไปเถียงนาก็เขาบ่ค่อยให้นอนนำหั้นนะ เขาบ่ค่อยอยากให้นอนนำ เขาก็ให้ขึ้นมา ขึ้นมาก็นอนอยู่นี่แหละ นอนอยู่นี่กินอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ถอดข้าวเอาผดล่ะ นอนอยู่นี่กินอยู่นี่ ยังก็กินน้ำกัน คือน้องเนยกับน้องอาซ่าพ่อแม่แยกทางกัน ว่าแยกทางกัน ต่างคนต่างอยู่แล้ว แยกทางกันก็ยังบ่พอเลยกับแม่ก็บ่ค่อยสนใจอีก บ่ค่อยสนใจเกี่ยวกับการนุ่ง การนุ่งเสื้อผ้าก็บ่สนใจบ่ซักแนวอยู่แนวกินบ่เฮ็ดเลย ตัดไปเลยคือเอาตัวเอง รอดอย่างเดียวเท่านั้น คันว่าพ่อใหญ่อ้อยแล้วก็ไปตามภาษาเราแหละพ่อใหญ่อ้อยก็ได้ ปัญหาก็คือปัญหาหลักๆถ้านางเขาไปอยู่บ้านนางก็สิไข้กว่านี้แต่ว่านางบ่เข้าอยู่บ้าน นำยายน้องหลีดนี่นางบ่เข้าเลย นางว่ายายนะหายนาง <laughs> นางเลยบ่เข้าภาษาเด็กน้อยเนาะ ยังบ่เข้าใจว่ายายน่ะแพง ยายน่ะแพงแต่ว่า เด็กน้อยนั่น ก็ ยังบ่เข้าใจว่ายายแพงมีแต่ว่ายายหายแล้วบ่เข้า บ่เข้าบ้านบัดนี้ มันก็ นี่แหละให้ไปโรงเรียนก็บ่ไป สิไปส่งก็บ่ไป ก็จักสิว่าแนวใด บ่ไปก็บ่ไปเลย เนาะ มันก็บังคับได้ได้ บังคับกันบ่ได้คุมกันบ่ได้ บ่ไปก็ให้อยู่เถียงนานี่แหละน้องเนยบ่อยู่ก็เหลือน้องณัชชา เล่นนำน้องเล่นอยู่นี่แหละ เมื่อไปโรงเรียนก็ได้ ชีวิตเนาะพี่น้องเด็กน้อยคันพ่อแม่บ่เอาใจใส่แล้วมันยากยากโลด ครอบครัวแตกแยก ขาดความอบอุ่น น้องณัชชานี่ ยามกลางคืนนี่นางมัก ลุกไห้ ไห้ย่างเลาะเลยเลาะไปเลาะมา เลาะ เลาะแล้วก็ หลับลงอีก ไห้หาแม่พี่น้อง แบบเด็กแบบ เอิ้นว่า ซึมเศร้าโรคซึมเศร้าอยู่ คิดเพราะว่าเคยอยู่นำแม่แต่ยังน้อย อยู่น้อยๆจนใหญ่บัดนี้แม่มาปะเอาแบบปะแบบกะทันหันหั้นนะปะแบบ ใหญ่เลยเคยอยู่นำแม่ตลอดแล้วมาปะบัดนี้แล้วเด็กน้อยแล้วมันก็คิดมีความคิดหั้นนะ นั่นแหละ นางก็อาจสิเป็นโรคซึมเศร้าแต่ก็พยายามอยู่พยายามกระตุ้นให้นาง มี เอิ้นว่าหยัง ความร่าเริงอยู่ในโตหั้นนะแบบพยายามอยู่นางก็คือว่าดีขึ้นแล้วพี่น้องแต่มาตอนแรกนะอาจสิมี ซึมเศร้าอยู่ แต่ว่า นอนละเมอย่างนี่ เป็นโรคประจำ ย่างไปย่างมาเดี๋ยวก็หลับดอก แต่ว่านางก็ ผู้มืออยู่ได้ย่างนี่ก็ได้ ลุกหักลุกมักลุกย่างหั้นนะถามก็รู้จักเบิด ย่างกลางคืนไม่เฒ่ามาแล้ว และมักย่างกลางคืน
หอกมาเยอะกันถอด
สำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเลยเด้อไปไข่ไม่เท่าเลยเนอะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย ก็ เผื่อสิมีโอกาสได้เล่าให้ฟังก็ ใช้เวลาหลายมื้อแต่เพราะว่าเพิ่นก็คอมเมนต์มา หลายมื้อแล้ว เกี่ยวกับเรื่องน้องณัชชานะเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่ นั่นแหละ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงปลายแล้วอาจจะได้ส่งไปส่งน้องเนยไปโรงเรียนอยู่ ส่งน้องเนยไปโรงเรียน ล้างขวดนมให้ลูกพี่น้องเอ้ย ก็ มื้อนี้ก็มี มีลูกเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็ มีลูกเลี้ยงอีกสองคน เพิ่มเข้ามาปีที่แล้วก็ยังว่า ก็มีสองคนเนาะอาจสิ อาจสิมีมาแทนสองคนแต่ก่อนนั้นน้องหลีดก็ยังน้อยอยู่ อาจสิมาอยู่แบบนี้บัดนี้น้องหลีดเริ่มโตแล้วก็น้องหลีดเนี่ยก็สิห่างๆเลยเบิ่ง มีน้องณัชชานี่แหละ กับน้องเนยนี่แหละเข้ามา <laughs> แต่ละมื้อก็ได้ บ่เหงาดอกพี่น้องหูซ่าพุ่นแหละเถียงกัน เถียงกันอยู่เบิดมื้อก็สินอนก็โจนสิหลับโอ้ย เถียงก็เถียงหรือว่าคะแนนจะตีกันได้ตีกันแล้วมันสิเจ็บ ไปพอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มีอัน อิหยังของใจหรือว่า อยากรู้อิหยังก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราสิ อัดคลิปตอบคำถามให้พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเรื่องราวเป็นแนวใดแนวใด ก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราก็สิหาเวลา เฮ็ดคลิปตอบให้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมพี่น้องขอบคุณเบิดสุขุทุกคน ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องเลย ซอยรับชมซอยดันคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อคู่มื้อนี้ก็ บ่ได้ไปไสเนาะยากลูก ยากลูกค่าลูกน้อย ก็ก็บ่คือเก่าเนาะบ่ได้คอยเปลี่ยนบรรยากาศ อยู่แต่ในเถียงนาอยู่ในเฮือนนี่แหละ เพราะว่าเนาะชีวิตพอลูกอ่อน มันก็ยากแน่ ซอยกันพี่น้องคันว่าสิไปก็ ปะก็คือว่าสิปะกันโพด ซอยกัน ซอยกันเลี้ยงดูให้ลูกใหญ่ลูกโตพู้นแหละรู้จักความพู้นแหละ จังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งออกนอกพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ สบายดี